อันลูปรถกลิ่นเสียงน,นั้นเพียงหลอกบอจริงดอกอวิชชาพาให้หลงอย่าลืมนะสังขานี้ไม่เที่ยงตรงไม่ยืนยงทรงอยู่คู่ฟ้าเอย่ยเราทำบุญบุญก็หนุนจุนเจือสุขเราทำบาปบาปให้ทุกโศกครุเขาวเราทำดี ผลก็มีดีตอบเราเราทำชั่วชีวิตเหงาเศร้าจนตายกายเรานี้ท่านเปรียบด่งท่อนไม้ลั้นดับไปสมมุติว่าเป็นผีเดี๋ยวก็เปื่อยเน่าสะสมถมปัตตภีเหมือนกันทั้งผู้ดีและเข็นใจ